ใส่พานของนางฟ้านะครับ ตอนนี้นางฟ้ากำลังลงมารับนะครับ นางฟ้าลงมารับ
เราจะทำการปิด
กระเบื้องในรอบต่อไป
นะครับ ท่านก็ไม่สามารถที่จะปิดทองได้แล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ปิดทองร่วมกันเลยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ปิดทองพระประธานร่วมกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เรามีโอกาสให้ท่านปิดทองพระประธานจริงๆ นะครับ เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น องค์สมเด็จพระพุทธชินราชนะครับ
ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านครับที่ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคา
ขอเรียนเชิญนะครับ
เอาการ์ตูนครับ การ์ตูนถ่ายรูปหน่อยการ์ตูน ขอเรียนเชิญนะสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านครับ ร่วมทำบุญครับ กระเบื้องมุงหลังคาครับ แผ่นละ 100 บาท ครับ หลวงพ่อองค์แรกครับ ติดกระเบื้องหนึ่งแผ่นแล้วมากินด้านโน้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ ครับ ใส่ตู้ได้เลยครับ ปัจจัยหยอดใส่ตู้เลยครับ ครับ ปัจจัยใส่ตู้ปุ๊บ รับกระเบื้องกับวัตถุมงคลนะครับ พระพุทธราชรุ่นแรกของวัดจำรักสามัคคี เขียนชื่อด้านขวามือเลยนะครับ
ครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญ
ครับ แล้วนำใส่พานนะครับ ตอนนี้รอสักครู่นะครับ เทวดากำลังจะลงมารับรอบต่อไปนะครับ นางฟ้ากำลังขึ้นนะครับ ถ้ามีเขียนได้แล้วรอสักครู่นะครับ แลกเงินด้านนู้นเลยครับ ที่พอสมควรด้านนู้นนะครับ ของพระพุทธชินราชได้เลยนะครับ เชิญครับ จะแลกสตางค์นะครับ ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ แผ่นละ 100 บาทครับ 100 บาท แผ่นละ 100 บาท ปัจจัยใส่ตู้เลยนะครับ อันนี้ 100 บาทครับ กระเบื้องครับ รับเลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ 100 บาทครับ เขียนชื่อด้านนี้นะครับ ด้านขวามือครับ ที่โต๊ะครับ เชิญที่โต๊ะ เขียนชื่อของท่านและครอบครัวได้เลย และด้านนู้นเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่ประชาสัมพันธ์ด้านนู้นนะครับ ครับ 100 บาทครับ ปัจจัยใส่ตู้ก่อนได้เลยนะครับ หย่อนใส่ตู้ครับ รับวัตถุมงคลเป็นพุทธชินราชรุ่นแรกของวัดเต็ม เดี๋ยวสักครู่ครับ ขออภัยนะครับ สักครู่หนึ่งครับ ขอบคุณครับ เขียนชื่อด้านนี้ครับ ขวามือครับ ที่โต๊ะครับ เขียนชื่อท่านและครอบครัวได้เลย จะเป็น 100 บาทครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยครับ พับอีกนิดหนึ่ง พับอีกด้านหนึ่ง
นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา
พับสองครั้งครับ พับสองครั้งนั้นเดี๋ยวลงตู้ไม่ได้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ซึ่งอยู่ในอุโบสถแห่งนี้
ขอบคุณครับ เขียนชื่อที่โต๊ะขวามือเลยนะครับ เขียนชื่อที่โต๊ะขวามือ เขียนเสร็จแล้วนะครับ มาใส่พานนางฟ้าเทวดาด้านนี้เลยครับ รอบนี้เทวดากำลังจะขึ้นแล้ว ท่านใดจะไปครับ เชิญได้เลยนะครับ งั้นต้องรอบต่อไปนะครับ พับสองครั้งครับ ครับ หย่อนเลยครับ ขอบคุณครับ เชิญร่วมทำบุญนะครับ กระเบื้องมุงหลังคาครับ แผ่นละ 100 บาทครับ แผ่นละ 100 บาท ปัจจัยใส่ตู้ได้เลยครับ 100 บาท ท่านจะได้รับพระพุทธชินราชรุ่นแรกของวัดเต็มรักสามัคคี อีกด้านหนึ่งก็เป็นพระคุณเจ้าพิชาเจ้าอาวาสองค์แรกวัดเต็มรักสามัคคีนะครับ แต่จะมีเหรียญนะครับรุ่นแรกของวัดเต็มรักนะครับเหรียญรุ่นสร้างพระอุโบสถสองชั้นหลังใหม่ แต่ขอเรียนเชิญเลยนะครับทำบุญกระเบื้องมูลค่า100 บาท แต่ตอนนี้นะครับเทวดานำกระเบื้องขึ้นสู่หลังคาพระอุโบสถแล้วท่านที่เขียนไปแล้วรอนางฟ้าสักครู่ครับรอนางฟ้า เดี๋ยวนางฟ้าลงมารับนะครับรอสักครู่หนึ่ง แต่ขอเรียนเชิญเลยนะครับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านครับที่จะร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ แผ่นละ100 บาทครับแผ่นละ100 บาท ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านที่ร่วมทำบุญนะครับ กระเบื้องมุงหลังคานะครับเข้าแถวรอได้เลยนะครับ รอบต่อไปครับนางฟ้าลงมารอนะครับรอบต่อไป ขอเรียนเชิญนะครับรอบต่อไปครับนางฟ้ามารับกระเบื้องรับเชิญใส่ได้เลยนะครับเข้าแถวเรียงหนึ่งใส่กระเบื้องได้เลยขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ร่วมทำบุญและสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ของวัดเต็มรักสามัคคีทำบุญกระเบื้องมูลค่าแผ่นละ100 บาท และวัตถุมงคลและพระพุทธรูปรุ่นแรกของวัดเต็มรักสามัคคีและอีกด้านหนึ่งนับเป็นหลวงพ่อมานิตนะครับสุวรรณโน และปัจจัยใส่ตู้ครับ100 บาทครับ100 บาท อันนี้100 บาทครับ100 บาท100 บาทครับนี้100 บาท รับเลย และปัจจัยใส่ตู้ได้เลยครับ100 บาทนะครับเขียนชื่อด้านขวามือที่โต๊ะได้เลยนะครับแล้วก็มีเขียนใส่พานนางฟ้าได้เลยครับ อันนี้100 บาทครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ รับใส่ตู้ได้เลยครับขอบคุณครับ ร่วมทำบุญนะครับกระเบื้องมูลค่าแผ่นละ100 บาทครับ100 บาท เป็นพุทธราชรุ่นแรกของวัดเต็มรักสามัคคีครับอีกด้านหนึ่งก็เป็น พระครูธรรมิชานะครับพระครูธรรมิชาและหลวงพ่อมณิโกเนและอดีตเจ้าอาวาสองค์แรกพับอีกครั้งหนึ่งครับพับสองครั้งหย่อนใส่ตู้ ครับรับวัตถุมงคลครับ เขียนว่าเขียนชื่อด้านนี้เลยครับเขียนชื่อของท่านโต๊ะขวามือแล้วก็ท่านไปเขียนใส่พานนะครับรอใส่พานเทวดาได้เลยครับขอบคุณครับ ครับพับอีกครั้งครับใส่ตู้ครับ พับสองครั้งครับใส่ตู้ได้เลยครับขอบคุณครับอันนี้100 บาทครับนี่ทำบุญแล้วเอาไปแล้วนะครับ ครับใส่ตู้ได้เลยครับ รับวัตถุมงคล
แย่งซีน
ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา พี่สงสารหารักบ้านไกล มีสาวได้ทานรักบ้าง รูปไม่สวย ไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดนา พี่นี้รักดี เป็นหนุ่ม
ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเต็มรักสามัคคีนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สองครับ คืนที่สองจากวันนี้เป็นประเพณีลอยกระทงนะครับ ก็ขอทุกท่านทำบุญก่อนนะครับ ค่อยมาดูรำวงย้อนยุคของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้โบสถ์ของเราต้องการเงินอีกจำนวนมากนะครับ ก็อันนี้เป็นพิธีกรคู่นะครับ นางฟ้ากับซาตานนะฮะ โอ้ ขอบคุณมากครับ รับด้วย ครับผมก็นะครับ วันนี้ก็เป็นงานลอยประเพณีลอยกระทงครับ ณ วัดเต็มรักสามัคคีครับ ในวันนี้ครับ ก็คณะกรรมการครับขอขอบคุณเจ้าภาพที่ให้การสนับสนุน เพื่อจัดงานในค่ำคืนวันนี้ครับ ได้แก่นะครับ อันดับหนึ่งครับ คุณประนอมมีแก้ว
งั้นก็ขอรับช่วงต่อนะคะ จะขอประกาศผู้ที่สนับสนุนงานในครั้งนี้นะคะ กรรมการทุกท่านที่ได้เอ่ยชื่อมาในวันนี้นะคะ หนึ่งก็คือมีพี่ประนอมมีแก้ว คุณธาดาหรือคุณเก่ง คุณสุรีรัตน์ คุณจอย และลูกหลานนะคะ มอบเงินบริจาค 10,000 บาทนะคะ ลำดับที่สองนะคะ คุณพัชรีเต็มรักค่ะ
ครับ
ร้านค้าเจ๊แมวหลังวัดนะคะ 10,000 บาทค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีบริษัท KA ซึ่งคุณสำราญเฟอร์นิเจอร์ 3,000 บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคุณกบ คุณเล็ก นามสกุลครอบครัวสอนศิลป์นะคะ 5,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปนะคะที่สำคัญก็คือท่านสจ.ชัยรัตน์นินทัศน์นะคะ 1,000 บาท แล้วก็คุณชำนาญน้าแดงขมรทนค่ะ 1,000 บาท หลวงพี่เทือง 1,000 บาทนะคะคุณสมยศคล้ายสุบรรณ 1,400 บาท และลำดับต่อไปก็มีลุงเต่า 1,000 บาท พี่อนันต์พี่สมหญิงจีโต 1,000 บาทค่ะ และก็ที่สำคัญอีกสองท่านแม่สวิงเต็มรักนะคะ500 บาทแม่สวงเหมือนด้วง500 บาทร้านเต็มรักสามัคคีนะคะโดยพี่รินนะคะผู้บริหาร500 บาท ผู้ใหญ่เทพเต็มรักนะคะ500 บาทค่ะคุณเจือคุณสายใจคุณพิชาวริศรักคุยนะคะ500 บาทพี่แต๋วขนมจีนหน้าวัดนะคะ500 บาท คุณป้าอ้วน100 บาทพี่ต่ายร้านค้านะคะ300 บาท
อันนี้กระดาษเปล่าไม่มีเลยนะครับ
ลำดับเท่านี้นะคะซึ่งเป็นผู้อุปการะคุณในงานจัดการในครั้งนี้นะคะ
ก็ไม่มี แขกผู้ใหญ่ท่านนี้นะครับก็จะไม่มีงานในวันนี้และของเมื่อวานนี้ด้วยนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็ปีหน้าก็อย่าลืมนะครับเอามีรายชื่อนี้เหมือนเดิมเลยครับสำหรับท่านที่ยัง ไม่เคยช่วยเหลืออะไรนะครับก็ปีหน้าก็ช่วยได้เลยครับ
หยอกเล่นนะคะหยอกเล่น
หยอกเล่นฮะหยอกเล่นเพื่ออาจจะได้มีความสนุกสนานให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ในวันนี้ก็ขอเชิญร่วมทุกท่านนะคะช่วยกันซื้อพวงมาลัยการกุศลนะคะ
พวงละ
หน้าเวที20 บาทค่ะ
เฮ้ยเมื่อยก็เก้าอี้ตัวละ
20 บาทค่ะ
ครับถ้าอยากจะสนุกสนานนะครับเหมารอบก็รอบละ200นะครับ
เชิญนะคะร่วมทำบุญนะคะการกุศลก็คือทั้งหมด
ทุกบาททุกสตางค์สร้างอุโบสถครับนะครับ
หลังใหม่นะคะช่วยกันร่วมนะคะสร้างโดยที่ว่าปัจจัยแล้วแต่ จะสนับสนุนนะคะ
ครับก็ผู้จัดไม่ใช่ใครครับก็ลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวเต็มรักนะครับสำหรับผม
ไม่กินอะไรเลย
ผู้ช่วยเฉยๆฮะเขามาช่วยเฉยๆครับผมก็
หนีพ่อทำไมล่ะ
โอกาสนี้ไงครับ โอกาสนี้เรา
สนับสนุนแล้วก็ร้องเพลงกัน
ครับผม มีรอบเหมาบ้างยังมีบ้างยัง
พี่กำนัน
ยังเลยค่ะถ้ามีก็กรุณาแจ้งชื่อด้านหน้าได้เลยนะคะรอบเหมาหรือว่าไม่เหมาก็ได้นะคะแจ้งเพลงมาด้วยได้นะคะ
ก็เอางี้แล้วกันรอบต่อไปนี่เราจะให้ เต้นฟรี2รอบเลยครับ
ขอเชิญทุกท่านนะคะ
เชิญทุกท่านครับมาร่วมสนุกด้วยกันครับ
ด้วยกันนะคะเชิญค่ะ ยังไงก็โอกาสนี้ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็เมื่อคืนนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ไอ้แดงอ่ะมันยาวมือยาวแล้วทำไมแล้วมันเอาของมาให้มึงหรือเปล่า มึงจะไปกลัวมันทำไม ฮะมึงยังไม่ชินอีกเหรอมันก็
มาสนุกสนานกันนะครับ
วันอ่อน
รอบนี้เป็นรอบ
เคยหักแข้งหักขาหักหำมึงหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ แล้วมึงจะไปกลัวมันทำไม
โอ้ย แต่เที่ยวนี้นะ มันน่ากลัวดิ
กูว่านะ หน้ามึงตอนเนี้ยน่ากลัวกว่าไอ้แดงอีก โธ่
ก็เดี๋ยวฟังเพลง
ถ้าไม่มีอะไรทำก็ลงจากบ้านกูไปเลยนะ กูจะเตรียมของ นี่มึงไปที่วัดอะ ไปช่วยเขาขนทรายเข้าวัดอะ ไป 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 ไป
สายกูซะละ โอ้ย เอ้า งั้นลากันมาเลยนะ
เอ้ย ไม่ต้องไหว้หรอก ไหว้กูทุกวันจะศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ย
เอา เดี๋ยวมึงพูดเองนะ
อ้าว
อ้าว เฮ้ย ไปเว้ยกำนันเว้ย
อ้าว ไอ้นี่ก็สนิทเกินไป นี่ไอ้เวร เล่นด้วยแล้วก็เป็นกันเองเนี่ยมึงเนี่ย มึงมองอะไรอะ ทำงานไปสิ
อยู่ได้เพราะยอม ยอมได้เพราะรัก แต่มีรอย ความเหงาคอยกลับมาทุกที สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ใจมันดีตั้งแต่ชาติที่แล้ว จึงไม่แคร์ภูเขายังมี แม้พื้นที่ใจเขา ที่จำต้องจาก ใจได้อยู่เคียงเรา เมื่ออยากอยู่ที่เดิม ต้องยอมรับความเศร้า ใจจะแพงกว่าเก่า ใจก็ยอมรอคน อยู่ได้เพราะยอม ยอมได้เพราะรัก ใจ
ตามึงอะ แดกสองมือ
แต่รักจนท่วมท้น รอคนที่เรารัก
จะไปรู้กับมึงเหรอ
เสียน้ำตาไม่หมด ต้องใจจะกี่หน ก็พร้อมจะทน รอให้พ้นความรักขึ้นใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยที่มอบให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ทางบทเพลงช้ากันในช่วงหนึ่งนะคะ เหมือนที่เคยทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เรา
ของสังขารเรียกว่าสังขารขันธ์ รูปจิต รูป
บอกกับหัวใจ อยู่กันไป ก็ทน ได้แค่รอ
เมื่อไรถึงพอ หรือ ฉันไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเอ่อคลอ จึงได้ขอ ให้เธอเห็นใจ จบบทเพลงนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักร้องหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับก็จบไปแล้วครับจากนักร้องสาวแสนสวยของเรานะครับ มา รอบเหมานะครับของคุณพี่นกนะครับ ของคุณพี่นก ใครเป็นญาติของคุณพี่นก หรือไม่ใช่ญาติก็เข้ามาเลยนะครับ ขอเชิญไปรอบเหมานะครับ ขอเพลงหลวงพ่อคูณมาเลย